โอ้ป้าทำไมรถคันนี้มันเล็กกระทัดรัดจังเลยอะฮะ
เอาไปใช้บางเรียนไหม
เฮ้ยได้อะป้าหนูมอหนึ่งนะ
ป้าพูดเล่น ป้าหมายถึงพี่ๆนักศึกษาจบใหม่หรือแม่บ้านที่ต้องการรถจ่ายตลาดหรือรถรับส่งลูกป้าแนะนำคันนี้
ทำไมอะครับ
ก็เครื่องยนต์เล็กๆสามสูบ หนึ่งพันสองร้อย ซีซีเองอุปกรณ์ส่วนควบทุกอย่างพร้อมใช้งาน บอดี้สวยๆน็อตไม่มีขยับเลยแก้มซ้ายขวาเดิมสนิทเบ้าโช้คก็เดิมๆด้วยรอยอาร์คข้างอยู่ครบทุกจุดทุกตำแหน่งเลยนะแบตเตอรี่ Panasonic ด้วยและภายนอกคันนี้ได้เป็นสีม่วงพาสเทลมา
สวย
ที่สำคัญปี สองพันสิบสอง ด้วยนะ ไฟหน้าเดิมๆรถไม่เคยชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมตัดต่อใดทั้งสิ้นเลยล้อกระทะเดิมโรงงาน สิบสี่ นิ้วไฟเลี้ยวอยู่ที่แก้มกันศาสตร์สี่บานระบบห้ามเบรกได้มาที่คู่หน้าข้างหลังเป็นดำฝาท้ายมีสปอยเลอร์หลังไฟเบรกดวงที่สามปัดฝนหลังโลโก้นิสสันดู ยังไม่พอด้านหลังกว้างขวางพับเบาะได้ขนสัมภาระอเนกประสงค์สุดๆเลยน็อตไม่มีขยับด้วย ภายในนี่ใหม่มากเลขไมล์มาเพียง สองแสนหนึ่งหมื่น กิโลกระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้าในตัวคอนโซลเนียนๆไร้ริ้วรอยวิทยุบินเดิมจากโรงงานแอร์แบ็กด้านหน้าได้มาคู่หนึ่งเกียร์ออโต้มี shift lock ด้วยนะเบาะผ้าเดิมจากโรงงานทรงดีไม่มีฉีกไม่มีขาดทั้งหน้าและหลังเลย
ผ่อน สามพันห้าร้อย ราคา หนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น